สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเอ็ดเวิร์ดเกราะจักรกลในร่าง Ultra Max นะครับผม ก็จะมารีวิวกันว่าปัจจุบันมันใช้ได้ดีขนาดไหนนะครับอ่าก็เอ็ดเวิร์ดเนี่ยหรือว่าไอโบบินนะครับผมเป็นสายพลังธาตุไม้นะครับโจมตีปกตินะครับผมเคลื่อนที่ช้านะ skill หนึ่งเนี่ยก็ มี buff เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ buff อัตราความแม่นยำของทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็มีเพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่นะครับ สองหมื่นสี่พัน นะ ก็เป็น buff ให้กับตัวเองนะครับผม ส่วน skill ที่สองเนี่ยก็มี ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะครับผม damage สามสิบ เท่าในร่าง Ultra นะครับผม ในร่าง Hyper เนี่ย damage สามสิบหก เท่านะ โอเค ก็ skill นี้นะครับ กว้าง สองร้อยยี่สิบ จุดนะครับผม ก็โยนใส่ภาคพื้นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็น skill ที่โอเคเลยนะครับผม โอเค อ่า ส่วนความสามารถ Ranger ธรรมดาเนี่ยก็เป็นบินนะครับผม เป็นตัวบินอยู่แล้วนะ แล้วก็ความสามารถ Hyper เนี่ยเป็นต่อต้านไฟนรกนะครับผม ผมได้ใส่เกียร์ อ่า เอส แอล นะครับผม ดาบเวทของเมเซล รองเท้าปีกเมฆ และนาฬิกาแห่งโชคชะตา นะ ก็ใช้แร่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่า หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าใช้แร่ อ่า ไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไป มีต้าน skill ประมาณ เก้าสิบสอง หลบหลีกประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อัตรา critical ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ ถือว่าพอได้เลยอ่ะ คือผมก็เอ่อไม่ได้มีเกียร์ ไม่ได้มีเกียร์ดีๆอะไรใส่ให้มันนะ ก็ใส่ได้แค่นี้ เพราะว่าเกียร์สายพลังผมก็ใส่ให้ตัวอื่นหมดแล้ว ไม่อยากจะถอดออกมาครับ <laughs> จะใส่เกียร์ชิ้นนี้ก็ได้นะ แต่ว่าผมเน้นอ่าในการใส่รองเท้าให้มันเคลื่อนที่ไวๆไปตีป้อมดีกว่า เพราะว่าตัวบินก็ควรจะตีป้อมนะ ไม่ใช่แบบว่าใส่ใส่ skill อ่าในภาคพื้นเนาะ อืม คือ คือแบบว่า ตัวบินน่ะ มันเหมาะกับการตี อ่า มันเหมาะกับการตีป้อมมากกว่าจะไปช่วยเหลือภาคพื้น สำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เออ แต่ว่าบราวซันต้าปล่องไฟเนี่ย มันก็ได้สองต่อไง เออ ถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ย เหมาะกับการไปตีป้อมมากกว่านะ อ่า สำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสู้กันเลยดีกว่านะครับผมใน พี วี พี นะ ผมจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่มีตัวกันบินนะ เพราะว่ามันจะทำให้เอ็ดเวิร์ดบินผมร่วงนะครับ เออ ก็แบบว่าจะมารีวิว อ่า ตอนที่แบบว่า เวลาไม่มีตัวกันบินเนี่ยทีมศัตรูไม่มีตัวกันบินเนี่ยมันใช้งานดีแค่ไหนเนาะ โอเคมาดูกับทีมนี้ดีกว่านะครับทีมนี้มีตัวกันบินนะแต่ว่าเป็นตัวมูลผีจีนซึ่ง มูลผีจีนไม่ใช่ร่าง max ด้วยก็น่าจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่สำหรับเอ็ดเวิร์ดบินนะครับ อ่า แต่ว่าพลังชีวิตมันก็ถือว่าน้อยอยู่นะผมใส่เกียร์ ช่องอาวุธอะที่มันมีพลังชีวิตกับโจมตีกายอยู่มันก็ไม่ได้บางมากหรอกแต่มันก็ยังบางอยู่ดีนะเพราะว่าพลังชีวิตแค่นั้นเองโอเคอ่ะแต่อ้าว โอ้โห เอ็ดเวิร์ดผมยังไม่ได้โชว์ผลงานเลยตัวภาคพื้นผมชนะไปแล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะมันก็ถือว่าตีป้อมเข้าอยู่นะตอนนี้นะ อ่า ถ้าถามผมว่าเอ็ดเวิร์ดนะครับผมเอ็ดเวิร์ดตัวบินเนี่ยมันอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ในตัวบินผมก็คงจะบอกอ่าผมจะเรียงลำดับเลยนะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยจะเป็นซัลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์อันดับที่สองเนี่ยจะเป็นเอ่อ เลโอนาร์ดรถไฟถึงพิเศษครับอันดับสามก็น่าจะเป็นเอ็ดเวิร์ดนี่แหละ ประมาณนี้ครับบราวซันต้าฝั่งปล่องอ่าปล่องไฟอ่ะผมคิดว่า เอ่อไม่รู้เหมือนกันอ่ะผมไม่เคยจับไงก็เลยแบบว่าจัดอันดับมันไม่ได้นะครับขออภัยจริงๆนะครับแต่ก็คงจะติด top ห้าไม่ก็ top สี่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับตัวที่แบบว่าทีมที่ไม่มีตัวกันบินแล้วกันนะครับอีกสักรอบหนึ่ง คือถ้าถ้าเกิดว่าเจอซัลลี่อสิวินดำนะครับบอกเลยว่าม่องเท่งแน่นอนสำหรับไอโมบินผมนะเออก็เลยหลีกเลี่ยงนะครับ เบลล่าโอ้โหส่วนใหญ่นะในหลีกสูงเนี่ยเขาจะติดตัวบินติดตัวบินในทีมป้องกันนะเพราะว่ามันเก่งเนี่ยนะครับเห็นไหมเอ็ดเวิร์ดก็ยังมีคนใช้อยู่นะผมใช้ร่างอันต้าเน้นเปิดตัวมากกว่านะครับก็เลยได้แบบนี้ อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองให้ดูแล้วกันนะว่ามูนักฮีโร่ธาตุไฟเนี่ยมันสอยเอ็ดเวิร์ดบินผมร่วงหรือเปล่านะในเลเวลล่างหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ มาทดสอบหลายๆแบบนะทั้งมูลผีจีนมูลดักฮีโร่ประมาณนี้ ตัวภาคพื้นผมก็พอจะยื้อได้อยู่หรอกนะครับ โอเค เพราะเพราะเพราะว่าเกียร์ผมอ่ะมันมีเยอะนะครับโอเคเอ็ดเวิร์ดนะครับ buff ให้ตัวเองอยู่หน้าป้อมนะไหนเห็นไหมถึงแม้ว่าจะไม่ใช้อัตราการใช้ skill ก็เถอะไม่ใช่สิถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใส่เกียร์อัตราการใช้ skill ให้เอ็ดเวิร์ดมันก็ใช้มันก็ใช้ skill รัวๆอยู่แล้วเห็นไหมคุณผู้ชม skill สองมันก็ทำทำอ่าโยนใส่ภาคพื้นอยู่นะเป็นบางครั้งเพราะว่าผมใส่เกียร์แค่นี้ อ่าเห็นไหมครับมันก็พอจะยืนได้อยู่เวลาเจอกับตัวกันบินธาตุไฟที่ไม่ได้มี damage แรงหรือว่าตัวไม่เก่งนะครับเห็นไหมถ้าตอดป้อมได้ดีอยู่ตอดป้อมได้ดีอยู่ครับโอเคทีมภาคพื้นผมก็ยังยื้อไหวอยู่นะอ่าโอเค อ่ะเอามาต่อไปครับเพราะว่าเดี๋ยวจะตายเอานะ โอเคใส่เลยลูกใส่เลยสุดยอดไอโบบินผมอ่ะอ่ะอ้าว <laughs> ทีมภาคพื้นผมชนะเฉยโอเคครับแต่ก็ไม่เป็นไรชนะแล้วเรียบร้อยนี่ครับผลงานของเอ็ดเวิร์ดบินนะครับ ถือว่ายังใช้ได้นะ ถ้าถามผมว่าตอนนี้ยังใช้ได้ไหมก็ตอบได้เลยว่ายังใช้ดีครับยังใช้ได้ได้ยังใช้ได้ด้วยด้วยเหมือนกันนะฮะอ่ะโปรนี่ว่าไม่เอาผมไม่อยากตีโปรในตอนนี้เพราะว่าเป็นคลิปทดสอบเอ็ดเวิร์ด โอเค เอ่ออ่ะ ถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะตีทีมนี้แล้วก็มีจอซันลี่อสิวินดำเนี่ยแต่ก็ภาคพื้นเขาก็ไม่น่าจะค่อยไม่น่าจะเท่าไหร่ครับอ่ามาเจอกับบาวซันต้าเอนเจลดูเหมือนกัน โอ้โหมาเลยครับซันลี่อสิวินขาวล่างร้อยสี่สิบไงก็เลยแบบว่า พอจะวัด พอจะวัดกันได้อยู่นะครับอ่าพอวัดฟัดเฟี่ยงกันได้อยู่นะครับผมพูดอะไรของผมเนี่ย โอเค let's go ครับเอ็ดเวิร์ดมาเลยโอ้โหบลาวซันต้าป่องไฟมาก่อนไม่เป็นไร นี่ครับคือบลาวซันต้าป่องไฟอ่ะเขาแบบว่า เป็นมันมี skill ที่ อ่ายังไงดีอ่ะมันเป็น skill แบบว่า เสกลูกน้องมากันพายุให้ภาคพื้นได้ครับซึ่งมันเป็น skill ที่โกงมากอยู่นะเออผมก็อยากได้เหมือนกันอยากจะเอามาลองใช้นะครับมันก็ตีดักอยู่เหมือนกันนะเป็นสายพลังด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาวัดกันเลยว่าไอ้โบบินกับเอ่ออุ้ยโอ้นี่ไงเซรีซีวินอ่าเซรีซีวินดำอ่าอันนี้เป็นร่างเซรีซีวินดำเนาะก็ยังชนะอยู่อ่ะคือแบบ สุดยอดอ่ะ คือเสียดายที่เอ็ดเวิร์ดอ่ะมันแพ้ทางซัลลี่อสิวินดำนะเพราะว่ามันเป็นตัว damage ธาตุอ่ามันเป็นธาตุไม้ครับมันไม่ใช่ธาตุธาตุน้ำนะ อืมโอเคครับรอบนี้ จะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ โอเค เจสสิก้าผมตึงมากบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าเกียร์เกียร์ใน ไอ ดี นี้คือแบบสุดจัดเลยครับ อ่าภาคพื้นผมชนะได้ไงก็เลยมั่นใจอยู่ นั่นไงผมว่าแล้วบอทมันต้องเป็นอย่างนี้ ผมไม่มีตัวกันบินนะคุณผู้ชมรอบนี้น่าจะแพ้เพราะว่าบราวซันต้าป่องไฟมีเยอะเกินไปเฮ้ยเฮ้ยเดวิชี่ผมก๊อปเดวิชี่ผมก๊อปตัวซัลลี่อสิเป็นขาวเข้ามาเอ้ยแต่ว่าโอ้โหบราวซันต้าเขามีชีวิตชีวิตคุณผู้ชมรอบนี้เอายังไงดีอ่ะใครจะชนะไปเนี่ยเอ็ดเวิร์ดบินผมยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเรียบร้อยชนะได้ครับผมโอเคทีมภาคพื้นผมชนะอยู่ <laughs> ถ้ามุมกล้องมันทำให้เวียนหัวขออภัยด้วยนะถ้ามันทำให้คุณผู้ชมเวียนหัวขออภัยด้วยพอดีว่าผมแบบว่ามือไม่นิ่งตอนนั้นนะครับ โอเค ทีมนี้นะครับผมอ่าน่าจะชนะได้อยู่หรอกแต่ว่า ผมขอไปเจอตัวการบินตัวอื่นบ้างดินะครับผมที่แบบว่าไม่ใช่ตัวซัลลี่เอซิวินดำอ่ะแต่ว่าก็มีคนใช้เยอะอยู่นะ เคยแบบมีคนมีคนใช้แต่ซัลลี่เอซิวินดำอ่ะนะครับอยากเจอพวกรอนอะไรแบบนี้นะครับอืมเพราะว่าเป็นตัวการบินตัวใหม่ใช่ไหม ก็เลยอยากจะเจอบ้าง อืมเอามาวัดกันเลยว่าเอ็ดเวิร์ดบินมันจะไหวไหม แต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยจะเปิดได้กันนะเพราะว่าแบบมันเป็นตัวท่านมืดตัวใหม่ไง มันแบบอ่าทางเกมได้จะปรับ rate drop ให้มันแบบออกยากอืม <laughs> โอ้โห ไม่ไม่ไม่ผมต้องการทีมตึงๆกว่านี้นะครับ ทีมนี้ตึงไหมล่ะ <laughs> ตึงเกินอันนี้ก็ตึงเกินนะครับ อ่า เอ้ยนี่ไงซัลลี่หิมะนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองกับซัลลี่หิมะตุ๊กตาหิมะแล้วกันนะครับ ว่ามันยังไหวหรือเปล่านะสำหรับเอ็ดเวิร์ดบิน อันนี้คือลองหลากหลายรูปแบบเลยนะ ลองทั้งซัลลี่อัศวินดำนะครับผม ทั้งเอ่อมูนผีจีน มูนดาร์คฮีโร่นะครับ แล้วก็เอ่อนี่ด้วยซัลลี่ตุ๊กตาหิมะ โอเคครับ ไปเลยเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดบิน เอโบบิน ลูกพ่อ ไปเลยลูก เป็นไง ขอดูหน่อยตุ๊กซัลลี่ตุ๊กตาตุ๊กตาหิมะกันเอ็ดเวิร์ดผมได้หรือเปล่า แต่ว่าเอ่อซัลลี่ตุ๊กตาหิมะผมโดนเออโดนเจสก้าผมเป่ากระจุยกระจายแล้วเนี่ย ทีมว่ามือผมสู้ไหวไงคุณผู้ชมมันก็เลยแบบเออได้อยู่ <laughs> อ่ะรอบนี้ชนะขาดลอยครับ เพราะว่าทั้งเกียร์ทั้งตัวผมได้เปรียบกว่าไง เออ ที่ทีมศัตรูเขาแข็งแกร่งกว่าก็เป็นพวกเอลซ่านั่นแหละ เอลซ่าคือโหดมากนะครับ ตอนนี้นะคือเอลซ่าโหดมาก โอ้โห โดนขีปนาวุธตรงจังหวะด้วย โอเคครับ let's go ไม่ต้องใช้ไอเทมเลยรอบนี้นะครับ มาไปเลยครับผม นี่ โอ้โห สุดจัดเลยนะครับ ก็มาทดสอบประมาณนี้เลยนะ เนี่ย <laughs> สลีตุ๊กตาหิมะแบบว่าไม่ไม่ได้ออกโรงเลยอ่ะ เพราะว่าแบบตัวภาคพื้นผมแบบโอ้ดูดิ ตัวภาคพื้นผมคือโหดโคตรโหดอ่ะ เออ โหดจริง เรียบร้อยครับ โอ้โห ก็ในไอดีนี้ก็ยังมีตัวที่ผมไม่ได้รีวิวเยอะอยู่นะคุณผู้ชมก็ เดี๋ยวก็คงจะแบบเอามารีวิวให้คุณผู้ชมดู ตัวที่ผมไม่เคยรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะ เออ อ่า ประมาณนี้เลย แล้วก็หอคอยเนี่ย หอคอยเนี่ยเอ็ดเวิร์ดก็เป็นประโยชน์นะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าเอ็ดเวิร์ดมันก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นมันเป็นตัวบินใช่ไหม มันก็ไปตีกงได้ เดี๋ยวผมอันนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ นี่นี่ปึ๊บ แล้วก็ยื้อไว้นะครับ เนี่ย อ่า ตีไปเลยครับนี่เห็นไหม มันตีเข้านะ เออ มันมีประโยชน์ด้านนี้ด้วยนะครับผม ทั้งอ่า guild war ก็ตามนะครับผม หอคอยเนี่ย ตัวบินนะครับผมก็มีประโยชน์หมดเลย เอ็ดเวิร์ดบินก็ใช้ได้นะสำหรับหอคอยนะครับผม เนี่ยเห็นไหม ก็ตามนั้นเลยครับ เนี่ยมันก็ไปสอยป้อมกงนุกของ อ่า ไม่ไม่ใช่กงนุกดิกงของแซนลี่ตายได้ โอ้โห ผมไป ผมไป ผมไปเผลอพูดว่ากงนุกนะครับผม โอ้โหซันลี่เป็นนุกเลยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหม ก็สบายสบายชิวๆครับ ไอดีนี้ก็ยังไม่ได้ไต่ลีกอ่า ไม่ใช่สิ ไอดีนี้ก็ยังไม่ได้ไต่หอคอยอย่างเป็นจริงเป็นจังเลย เพราะว่าแบบกำลังปรับทีมกำลังแบบ อ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าสร้างความเคยชินอยู่นะครับ โอเค อันนี้คือแบบไปเลย เห็นไหมไอโบบินผม ไปเลยพวกโบบิน ยิง เอ้า มันใส่ skill ใส่อันนี้เฉยนี่ครับ ก็ถือว่าต่อได้ดีอยู่นะ เนี่ยเนี่ยกรงนกอ่ะ เออ โอเคครับรอบนี้ก็ชนะไปนะ เนี่ย มันมีประโยชน์ด้านนี้ด้วยนะครับ อ่า ก็ถือว่าใช้งานดีอยู่นะคุณผู้ชมเลยครับ ไม่ใช่ว่า อ่า ไม่ค่อยมีเห็นไม่ค่อยมีคนใช้ก็แสดงว่ามันใช้ไม่ค่อยดีนะครับ โอเค ด่านนี้ไม่มีกรงนกก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่ได้เล่นนะครับ เพราะว่าเอ็ดเวิร์ดมันเหมาะกับการเล่นด่านกรงซัลลี่ <laughs> กรงนกอีกแล้วผมขอไว้จริงๆนะครับ โอเควิเลือดสามจุดสามล้านเลยเหรอ โอ้โหผมนึกว่าเลือดสิบล้านนะครับ ขออภัยด้วย ผมไม่ได้ดูรายละเอียดเองนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็รอตู้นะ ผมรอตู้เพิ่มโอกาสได้รับรอนทาโกยากิ และตู้ อ่า เอ้ยไม่ใช่สิ รอนทาโกยากิ และ เอ่อ แอลลี่นะครับผม แคนเพนกวิน เอ้า เหมือนมันมีอยู่ในนี้อยู่ไม่ใช่หรอ เข้าออกเลยครับ เออ เข้าออกนี่หว่า ใช่ โอเค โอเคคุณผู้ชม ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับ โคจิก็มารีวิว เอ็ดเวิร์ด กรอดจากกลประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน มาตเนมินนา บ๊ายบายครับผม